สพฐ.พร้อมเดินหน้า เรียนดี มีความสุข วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการการอาชีวศึกษา รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ครั้งที่ 19/2566 โดยมีดร.เกศทิพย์สุภวานิช ดร.พัฒนะพัฒนทวีดล ดร.ทีพวังคนันท์ รองเลขาธิการกพฐ.ผู้อำนวยการสำนัก ผู้เชี่ยวชาญ และผู้ที่เกี่ยวข้องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมณห้องประชุมสพฐ.1 อาคารสพฐ.4 ชั้น 2 กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับการประชุมครั้งนี้ได้ระดมความคิดเห็นจากผู้บริหารของแต่ละสำนัก ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันแบบ One Team เพื่อเร่งนำนโยบายเรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไปสู่เป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม และหารือข้อราชการอาทิ การแต่งตั้งทีมโฆษกสพฐ.เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ การแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูง การเสนอแนะในการจัดทำ Quick Win ของสพฐ.การเสนอปรับแนวทางในการบริหารงานบุคคล เรื่องของการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูและผู้บริหารสถานศึกษา การเสนอปรับเกณฑ์การย้ายครูคืนถิ่น การจัดทำโพลเพื่อสำรวจความต้องการของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง การขับเคลื่อนการช่วยเหลือหนี้ครู การเสนอลดภาระการจัดซื้อจัดจ้างในโรงเรียนขนาดเล็ก การเสนอผลงานดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ และแผนดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ การเสนอแผนการดำเนินงานโรงเรียนพระราชดำริ การจัดตั้งงบประมาณและการปรับแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 การดำเนินงานเรื่อง Credit Bank System การเทียบโอนวุฒิ การจัดทำแพลตฟอร์ม การดำเนินงานและแผนพัฒนาการดำเนินงานของ OBEC Content Center สำหรับการขับเคลื่อนนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การนำความคืบหน้าการสำรวจความคิดเห็นที่มีต่อการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนของสพฐ. OBEC Poll เป็นต้น